เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Bleach Soul Resonance กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับเราจะมาพูดถึง หนึ่ง วันเราจะต้องทำอะไรบ้างที่จะให้ตัวละครของเราเติบโตจัดทีมในการใช้งานได้หลากหลาย และที่สำคัญใช้ทรัพยากรให้น้อยที่สุด เพื่อเตรียมกาชาในการสุ่มตู้ต่อไปที่จะมีการอัปเดตเข้ามาภายในตัวเกม ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่า การเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ลองใช้ โอ เอส Link จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ โอ เอส Link ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ โอ เอส Link และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคกันเพื่อนสำหรับ หนึ่ง วันนี้ที่ต้องทำสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อย และก็ผู้เล่นที่เป็นสายเติมหนักๆ ขอเริ่มในส่วนของหัวข้อที่ หนึ่ง กันเลยครับ นั่นคือการทำกิจกรรมต่างๆ ภายในตัวเกม อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าตัวเกม Bleach Soul Resonance นะครับมีในส่วนของกิจกรรมแจกตั๋วกาชาให้กับผู้เล่นเนี่ยเยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำกิจกรรมในหน้าต่างกิจกรรมแค่ล็อกอินเพื่อนๆก็จะสามารถได้รับในส่วนของตั๋วกาชาในทุกๆวัน มีการ์ด มีตัวละคร มีตราประทับ สามารถรับได้ในต่อเนื่องยาวๆกันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการล็อกอินต่อเนื่อง สิบสี่ วันนั่นเอง และสิ่งที่ต้องทำนะครับ โฟกัสในส่วนของกิจกรรมทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของศูนย์ฝึกมือใหม่ ที่เพื่อนๆจะได้รับในส่วนของตั๋วนะครับ ซึ่งภารกิจเนี่ยมันจะลากยาวจนครบ เจ็ด วันนะครับ ขาดภารกิจไหน สามารถไปเก็บตกภารกิจนั้นได้เลย และที่สำคัญ แต่ละภารกิจที่เป็นมือใหม่เนี่ย มันคือทรัพยากรอย่างมหาศาลครับ ที่จะทำให้ตัวละครหลักของเพื่อนๆเนี่ย หรือว่าเซตทีมหลักของเราเนี่ยเติบโตได้ไว มีกาชาสุ่มต่อได้แบบยาวๆนั่นเอง มีโอกาสที่เราจะได้รับในส่วนของการ์ดประจำตัวละคร และที่สำคัญอาจจะมีตัวละครใหม่ๆในการจัดทีมเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมเนี่ยแบบว่าเติมสะสมแล้วก็รับตั๋วกาชาตามกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็แนะนำว่าควรเก็บนะ เพราะว่าบางกิจกรรมเนี่ยมันจบไปแล้วจบไปเลยเนาะ แล้วก็บางกิจกรรมเนี่ยก็ยังคงอยู่ให้กับเรานะครับเพื่อเก็บตกสิ่งต่างๆ ภายในตัวเกมได้อีกด้วย และนอกจากนี้ใครที่ยังไม่ได้ใส่ในส่วนของ item code อย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ในส่วนของทรัพยากรในช่วงเริ่มต้นประหยัดเราได้เยอะมากๆกันเลยทีเดียว หลังจากที่เราทำในส่วนของกิจกรรมแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำ step ต่อมาครับนั่นคือการทำ quest รายวัน ในส่วนของ quest รายวันครับมันจะมีภารกิจให้เราทำอยู่ทั้งหมด สาม ภารกิจหลักๆนะครับโดยการฝึกประจำวันสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมา นอกจากหยกวิญญาณแล้วนะครับนั่นก็คือ อี พี ตัวแทน อี พี ตัวแทนครับมันจะส่งผลต่อเลเวลตัวละครในบัญชีนะครับผมหรือเรียกว่าง่ายว่าเป็นเลเวลบัญชีนั่นเอง ยิ่งเลเวลบัญชีเราสูงครับ มันจะสามารถปลดล็อกระบบต่างๆของตัวเกม ปลดล็อกคุณสมบัติตัวละคร ปลดล็อกฟังก์ชันและด่านต่างๆ ที่คุณจะต้องลง ภารกิจไม่ยากครับ ทำแค่ สี่ ภารกิจครับ คุณก็จะได้รับ อี พี ไปแล้วนะครับ สองพัน อี พี ทำง่ายมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงาน การไปลงด่านนั้นด่านนี้ การอัพการ์ด skill อัพ skill ตัวละครเรียบร้อยครับ จบแล้วครับภารกิจในแต่ละวัน มีแค่นี้ครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกภารกิจเพิ่มเติมถ้าคุณอยากจะทำต่อนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วค่า Active เนี่ยยังไงมันก็เกินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ในส่วนนี้ครับเพื่อนๆจะต้องทำในส่วนของแผนการด่านนะครับ ถามว่าทำไมจะต้องทำในส่วนของแผนการด่านครับ เพราะว่าทุกครั้งที่คุณผ่านแผนการด่านเนี่ยมันก็จะมีเลเวลนะฮะ ยิ่งเลเวลสูงขึ้น ทรัพยากรที่คุณจะได้รับก็จะเพิ่มยิ่งขึ้น แล้วก็ภารกิจที่คุณจะต้องทำก็จะยากยิ่งขึ้น ซึ่งในส่วนนี้ครับก็แล้วแต่ภารกิจที่เขาให้เราทำสำหรับใครพอมีเวลาก็แนะนำให้ทำนะครับผม ส่วน gameplay ถาวรนะครับก็จะเป็นในส่วนของด่านต่างๆ ที่จะมีการเปิด อย่าลืมนะครับมันจะมีการได้รับหยกนะครับแล้วก็แต้ม ปฏิทินก็จะมีการบอกนะครับว่าในอนาคตจะมีตัวละครอะไร อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะ เพราะว่าเราจะสามารถเตรียมพร้อมในการสุ่มตัวละครตู้ต่อไปได้ ในกรณีที่อยากจะได้ตัวละคร Limited Edition ของทางตัวเกม อนาคตตัวที่ Limited ไปแล้วนะครับ ก็จะพลิกเข้ามาสู่ในส่วนของตู้ถาวร สามารถเก็บตกย้อนหลังจากตั๋วได้เช่นเดียวกันนะฮะ อย่างต่อมาครับ อย่างที่สามนั่นคือการตะลุยด่านนะครับ การตะลุยด่านในตัวเกมครับก็จะเป็นการต่อสู้เนาะ โดยที่ตัวเกมมันจะมีสามโหมดนะครับ ก็คือธรรมดา ยาก แล้วก็การต่อสู้สุดโหดนะครับ และเวลาเราทำแต่ละด่านครับ มันก็ทุกภารกิจที่เราทำสำเร็จนะครับ แต่ละบทเพื่อนๆจะได้รับตั๋วกาชาที่เป็นของจากกิจกรรมอยู่แล้ว และแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับไต่ด่านไปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงกระทั่งด่านที่เราไม่สามารถไปต่อไหว หรือด่านที่มันมีเงื่อนไขนั่นเอง เพราะว่าในส่วนของการไต่ด่านครับ มันจะมีเงื่อนไขให้ทุกคนเนี่ยไปทำการเดิน quest ผจญภัยตรงนี้นะครับ ที่เป็น quest ตรงนี้นะฮะ นี่เรียกว่า quest หลักนั่นเอง เพื่อนๆสามารถเคลียร์ quest ตามพื้นที่ต่างๆนะครับ ตัวเกมมันมาแนว action นะครับ แต่ก็ไม่ได้ Open World ขนาดนั้นนะครับ ก็จะมีพื้นที่ให้เราสำรวจให้เราเปิดต่างๆ ก็สามารถเก็บตกในส่วนนี้ได้นะครับ เรียกง่ายๆว่าดันด่านให้สุดในแต่ละครั้ง และคุณจะติดในส่วนของเพดานเลเวล ไม่ไหวรอวันต่อไปในการลงได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยพี่ผมอยากจะไปต่อให้ไหว เราสามารถทำได้ด้วยวิธีอะไร นั่นก็คือการซื้อพลังงานภายในเกมนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพลังงานในเกมนะครับ มันก็จะถูกแบ่งออกเป็นหลายรูปแบบนะครับผม เพราะว่าพลังงานเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้จากไหนกันบ้างครับ พลังงานนะครับมันก็จะมีการชาร์จแล้วก็ตันในแต่ละวัน ซึ่ง limit การสะสมพลังงานครับ มันจะอยู่ที่เลเวลของตัวละคร หรือเรียกง่ายๆว่าเลเวลบัญชีแหละนะครับ ซึ่งมันจะสามารถสะสมได้ และพลังงานครับ หลังจากที่มันสะสมแล้ว เวลาพลังงานมันล้น มันจะถูกส่งเข้าไปในส่วนของการกักเก็บวิญญาณครับ สามารถกักเก็บได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ นี่คือ maximum ของมันแล้วนะครับผม แล้วก็เราสามารถใช้ในส่วนของยาบำรุงวิญญาณได้ ไอเนี้ยคือตัวเกมแจกฟรี item code ก็ได้ และถ้าใครเติมก็จะได้ตรงเนี้ยเพิ่มเติม มันก็จะเป็นชิ้นละประมาณ หกสิบ แต้มวิญญาณเนาะ หรือว่าใครคิดว่าจะซื้อนะครับ ก็สามารถซื้อได้ แต่ช่วงแรกไม่ต้องรีบนะครับ หรือว่าอยากจะซื้อจริงๆก็ ซื้อแค่ ห้าสิบ ก็พอที่เหลือนะครับมันจะเพิ่มราคาขึ้นไปเรื่อยๆสามารถซื้อได้สูงสุดวันละ หก ครั้งถ้าซื้อแบบนี้ทุกวันยังไงก็ไม่พอนะครับหรือว่าหยกเนี่ยไม่พอต่อการใช้งานแน่นอนแนะนำว่าซื้อแค่วันละหนึ่งครั้งแต่ถ้าต้องการลงเพิ่มก็ซื้อเป็นสองครั้งได้เพราะว่าจะเสียครั้งประมาณห้าสิบกับเจ็ดสิบนั่นเองนะครับอันนี้คือการซื้อพลังงาน แล้วเราจะเอาพลังงานเนี่ยไปลงกับอะไรถึงจะคุ้มค่าที่สุดนะครับผมเราจะเอาพลังงานไปลงต่อการพัฒนาตัวละคร ในส่วนของการพัฒนาตัวละครครับก็แล้วแต่การจัดทีมเนาะส่วนตัวแล้วนะครับผมก็ได้เซตฟาดฟันจนครบเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คืออิจิโกะบังไคมีอุราฮาระนะครับผมแล้วก็เบียคุยะเวลาที่ผมจะพัฒนาตัวละครนะครับนอกจากที่เราจะปลดล็อกเลเวลที่จะต้องอิงจากภารกิจหลักแล้วนะครับเพื่อนๆยังสามารถทำในส่วนของตราประทับได้นะครับตราประทับเนี่ยคือการหาการ์ดหรือว่าชิ้นส่วนนะครับมาทำการใส่ให้กับตัวละครถ้าใส่การ์ดที่เป็นเซตของเขาโดยตรงเนี่ยมันจะได้คุณสมบัติที่ดีกว่าเพราะว่าจะเป็นการเพิ่ม damage ฟาดฟันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ของสายของเราเนาะแต่ถ้าไม่มีจริงครับก็เอาไปในส่วนของโจมตีพื้นฐานก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าโจมตีพื้นฐานเนี่ยก็จะมีในส่วนการ buff อัตรา critical เพิ่มเติมในส่วนนี้ แต่ถ้าเพื่อนอยากจะได้เพิ่มนะครับเพื่อนสามารถไปทำการฟาร์มตรงส่วนนี้เพิ่มเติมได้อีกด้วยและทุกครั้งที่เราใส่ครับเพื่อนๆสามารถดูในส่วนของเอฟเฟกต์ได้นะว่าเอ้ยเนี่ย เราได้ damage critical เท่าไหร่นะครับผมโบนัสโจมตี เปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตเนี่ยได้จากตรงนี้เท่าไหร่ครับเพื่อที่เราจะสามารถดูได้ว่า คุณสมบัติของตัวละครของเราตอนนี้ครับอัตรา critical กับ damage critical เนี่ยไปในทิศทางไหนแล้วนะครับถ้ารู้สึกว่าเอ้ยพี่อัตราผมน้อยเนี่ยผมจะไปทำยังไงสามารถไปฟาร์มได้นะครับเพราะว่ามันจะมีในส่วนของฟาร์มฟาร์มวัสดุนะครับอันนี้ไว้ในการ up level นะครับการปลดล็อกอาวุธแต่ถ้า ไปในรูปแบบของการทดสอบครับผมนี่เห็นไหมอันนี้ก็จะมีการ์ดให้เราฟาร์มแล้วก็จะมีเศษชิ้นส่วนก็จะมีในส่วนของจำนวนรอบในการท้าทายฟรีทุกครั้งที่เราจะลงครับเราจะต้องดูว่าแต่ละชิ้นเนี่ยให้อะไรกับเรานะครับเพราะว่าถ้าเป็นชิ้นพวกนี้เนาะก็จะเป็น damage สายทะลวงนะครับถ้าทีมเราเล่นทะลวงก็สามารถหาได้ส่วนนี้ก็จะเป็น อัตราการชาร์จท่าไม่ตายนะครับผมก็จะเป็นพวกสายสนามเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกสายหมัดนะครับเราก็จะสามารถแบบไปดูได้ว่าไอ้สายต่อยสายอะไรได้เท่าไหร่แต่ถ้าคุณอยากจะเล่นในส่วนของสายฟาดฟันก็ไปดูว่าอันนี้จะเป็นโจมตีพื้นฐานแล้วก็ทุกครั้งที่การปล่อย skill จะมีการ buff หลักๆแล้วอันนี้จะไม่ใช่สาย critical นะครับผมก็จะเป็นพวกสาย buff ปกติแต่ในส่วนนี้ครับมันจะมีเอฟเฟกในส่วนของการเพิ่มอัตรา critical สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage critical เพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสิบวิ โดยการกระตุ้นหนึ่งครั้งทุกๆสิบห้าวินาทีในกรณีที่เราอยากให้อิจิโกะติด crit แรงๆสามารถเล่นเซตนี้ได้แต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ย crit มันโอกาสค่อนข้างยากก็เล่นในส่วนของเซตนี้ก็ได้เช่นเดียวกันสามารถลงแล้วก็ต่อสู้ไปได้เลยทุกครั้งที่เราต่อสู้จบครับเราก็จะได้รับ ทรัพยากรกลับมาสามารถต่อสู้ฟรีได้วันละสองครั้งแต่ถ้าอยากจะลงเพิ่มสามารถลงได้คุณจะได้รับในส่วนของ อี พี จากจุดนี้กลับมาเช่นเดียวกันนะครับตัวเกมจะมีระบบ auto ให้กับเพื่อนๆแต่ต้องบอกกันว่า auto เนี่ยมันจะมีบางด่านแล้วก็บางโหมดเท่านั้นแล้วก็บางโหมดก็จะไม่มีในส่วนของระบบ auto ทำให้เวลาเราลงบางครั้งบางด่านเราจะต้องเล่นมือเองนะครับผม อันนี้เราก็ลง auto ไปได้เลยครับแป๊บเดียวครับก็จบด่านไม่มีอะไรยุ่งยากถ้ารู้สึกว่าตัวละครโดนโจมตีนะครับหรือว่าโดนพัฒนาการสามารถเปลี่ยนตัวละครไปได้หรือรอให้ตัวละครเขาเปลี่ยนกันเองก็ได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่ามันเป็นการลงด่านที่ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ จบค่อนข้างไวมากๆครับ นี่เจอบอสละ แป๊บๆก็จบครับ อิจิโกะลงไปฟันปุ๊บ ชึบชับชึบชับ เรียบร้อย รอกล่องเปิด มีอะไรบ้าง โอ้โห ม่วงเยอะมาก เยอะมากเลยครับ สองชิ้นเนี่ย <laughs> ก็จะเป็นของที่เราจะได้รับนะครับ ก็ถ้าเป็นของตรงสายก็สามารถนำมาใส่ได้ แล้วก็แต่ละชิ้นครับ มันจะมีคุณสมบัติแบบนี้ และต่อมาเราจะต้องเอาไอ้คุณสมบัติแบบนี้แหละครับ มาทำการอัปเกรดโดยการหาทรัพยากรก็คือเศษซ้ำๆของเขานั่นแหละ เพราะโดยปกติแล้วนะครับ เวลาเราใส่เซตอุปกรณ์เนี่ย เราจะใส่เซตในส่วนของตราประทับที่มีคุณสมบัติของเขาอยู่แล้วนะครับ แต่อย่าลืมว่าทุกตราประทับแต่ละชิ้นครับ มันจะมี status พื้นฐาน นี่เห็นไหม ออฟหลัก ออฟรอง เห็นปะอันนี้จะเป็น damage cri อันนี้ป้องกัน คุณสมบัติขั้นสูงก็จะเป็น damage critical ใช่ไหม อันนี้จะเป็นชาร์จถ้าไม่ตาย ถ้าเราจะได้อัตรา critical เห็นไหม อันนี้มีอัตรา critical เราสามารถติดตั้งอัตรา critical ไปได้เลย เนี่ยเราก็ดูได้ว่าแบบ เอ้ย อันนี้ได้เป็นอะไรบ้าง โจมตีนะ อันนี้โบนัสโจมตีปกติ โจมตีเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังชีวิต ผมว่าไอเนี้ยโจมตีเปอร์เซ็นต์ดีกว่า ติดตั้งไป แล้วก็ชิ้นนี้ก็ดูว่า อันนี้ได้ในส่วนของโจมตีพลังชีวิต แล้วก็ชาร์จท่าไม่ตาย ส่วนชิ้นนี้เป็น damage critical นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นค่าพลังชีวิตโจมตี เนี่ยมีโจมตีเปอร์เซ็นต์มาด้วย ก็สามารถใส่ได้ วิธีการคัดค่าออฟอะเราจะคัดแบบนี้เว้ย เดี๋ยวไว้ในคลิปต่อไปผมจะเจาะลึกในส่วนนี้เพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะใส่ไปปึ้ง แล้วเราก็จะได้รับในส่วนของ Effect Set นะครับ แล้วก็รายละเอียดที่เราได้รับเพิ่มเติมคือเรามีค่าอัตรา critical มา แล้วถ้าเราอยากเพิ่มค่าอัตรา critical ครับ นั่นคือการที่เราพัฒนาเว้ย การหาชิ้นส่วนหลักๆมาใส่ครับ มันจะส่งผลต่อค่าหลัก แต่อย่าลืมว่าไอ้ค่ารองพวกนี้มันเป็นค่าขั้นสูงที่เป็นค่าตายตัวอยู่แล้ว เราจะต้องลงในส่วนของออฟพื้นฐานนะครับ คัดออฟพื้นฐานไว้ก่อนจะดีที่สุด พอผมใส่ปุ๊บเห็นไหมผมได้ในส่วนของอัตรา critical มาเป็น สิบสอง สามารถทะลวงได้ และเมื่อเราทะลวงครับ มันจะเป็นการปลดล็อกขีดจำกัด และในการปลดล็อกครับ มันจะสามารถลงออฟรองให้กับเรานะครับ ทุกเลเวลที่เป็นการปลดล็อกตั้งแต่ สิบ สิบห้า ยี่สิบ ตามระดับ มันจะมีโอกาสลงออฟรอง ถ้าลงออฟรองที่เราต้องการถือว่าโชคดี แต่ถ้าลงออฟรองที่เราไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรครับ ส่วนเศษพวกนี้ก็สามารถใส่เพื่อเลื่อนขั้นได้ และนี่ก็คือจะเป็นขีดจำกัดของระดับดาวที่เป็น สาม ดาว แต่ถ้าในกรณีที่เป็น สี่ ดาวครับ มันก็จะมีขีดจำกัดที่สูงขึ้น แต่อย่าลืมว่ามันจะมีโอกาสลงออฟรองที่เราได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ด้วยนะฮะ ก็จะเป็นวิธีการคัดออฟให้ตรงสายของแต่ละตัวละคร และเวลาเราใส่ครับ เห็นไหม ผมก็จะได้รับอัตรา critical มาประมาณ สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ damage critical สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พลังโจมตี และมันจะส่งผลต่อตัวละครหลักของเพื่อนๆครับ ที่เป็นค่าอัตรา critical damage critical และก็ status พื้นฐานของตัวละครนั่นเอง ในส่วนนี้ก็สามารถเลือกจัดใช้ให้ตรงกับตัวละครของเราได้เช่นเดียวกันว่าแต่ละตัวละครเนี่ยควรใช้ status ในรูปแบบไหนถึงจะดีที่สุด ไว้ใน part ต่อไปผมจะมาลงลึกในส่วนนี้นะครับ ในการจัดเซตแล้วก็การคัดออฟกันนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นเกมนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้น โอเคครับเพื่อนๆก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ หนึ่ง วันเราจะต้องทำอะไรบ้างภายในตัวเกม Bleach Soul Resonance ส่วนถ้าใครเป็นสายสำรวจแผนที่สามารถสำรวจได้นะ มันก็จะมีจุดต่างๆให้เราสำรวจเพื่อรับทรัพยากรเพิ่มเติมไอเนี้ยน่าจะเอาที่เรามีเวลาว่างแล้วกันครับ ถ้าขยันก็สำรวจได้เพชรได้เยอะนะครับ แต่ถ้าไม่ได้รีบก็ไม่ต้องเป็นที่จะต้องรีบก็ได้ เพราะเราค่อยสุ่มหรือว่าค่อยสำรวจเนี่ย ตอนตู้ใหม่อัปเดตเข้ามาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราไม่ควรพลาดนั่นเองสำหรับวันนี้ครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยท่านผู้ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเจอกันใหม่ใน part ต่อไปบ๊ายบาย สวัสดีครับ